สวัสดีค่ะ ทำงานยังไงให้ดูเหมือนแคมปิ้ง <laughs> เนี่ย
Go up. Is it so it is sitting under?
เดินสิแคมปิ้ง ฝนก็ตก <laughs> นะดูยังไงเหมือนแคมปิ้ง
No rainy?
อย่าซีเรียสค่ะ ทำงานไปด้วย ตอนนี้ได้เวลาพักเบรกแล้วค่ะ แล้วก็กินข้าวเสร็จกำลังจะทอดปอเปี๊ยะ ปอเปี๊ยะที่ห่อมาจากบ้านค่ะ แล้วก็มีไก่ทอด เราก็จะทอดไก่กิน กินเสร็จแล้วเราก็ เอ่อ จะไปแก๊สจะไปปั๊ม เข้าห้องน้ำเรียบร้อย <laughs> พนักงานขับรถค่ะ
Ja,
อืม
sikkert.
<laughs> แย่เยอะ
Dette har jeg trua på.
อืม ฝนตกนิดนึง <laughs> อากาศหนาวค่ะ ลม ลมออกปาก กับข้าวของเรา ปอเปี๊ยะห่อมาจากบ้านค่ะ แล้วก็ไก่ <laughs> เตาแก๊สปิกนิก มีการอยากโชว์ <laughs> เราทอดน้ำมันร้อน <laughs> อันนี้ บ้านหลังที่สองค่ะ ที่นอนของเราคืนนี้ บรรยากาศยามประมาณ how what time now six o'clock
Now? Six, six thirty.
ประมาณหกโมงครึ่ง หกโมงเย็นค่ะ อากาศจะครึ้มๆหน่อยเพราะว่าฝน ฝนตกริน บรรยากาศดีค่ะ กลางวันจะสวยมากเลย รถที่ทำงาน เฮ้ยสำหรับเราก็อากาศเย็นเนอะ
Think maybe hot.
ที่ใส่อยู่นี่สามชั้นนะคะ เสื้อ <laughs> เสื้อสามตัว เสื้อกันหนาว <laughs> สามชั้นข้างใน พูดแล้วก็ควันออกปากโชว์
Look.
วัน black
Look, phone.
อยู่เยอะใบเชิดโอเคค่ะ ขออนุญาตทำกับข้าวก่อนนะคะ <laughs> อาหารเย็น ดินเนอร์ที่แสนจะโรแมนติกของเราค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ